ครับช่องผ้าไหมสุรินทร์นะครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม มาเดินเช้าก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าเข้านะครับผมพาลูกพาหลานมาเดินแต่เช้าได้ครับผม วันงานแสดงช้างก็25 26นะครับ25ก็8:30ถึงเที่ยง รอบเย็นก็1 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะครับ งานแสดงช้างสุรินทร์ งานช้างสุรินทร์แฟร์25 26 สองรอบนะครับ วันนี้ก็เข้าพามาเดินชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับผมคนไม่ค่อยเยอะ มารอบเย็นเยอะไม่ไหวครับ เดินไม่ไหว ขอบคุณนะครับ กดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องผ้าไหมสุรินทร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์เยอะนะครับ ขอบคุณครับผม การเตรียมงานคอนเสิร์ตคืนนี้ครับผมเจ้าหน้าที่มาชมงานกัน มาวางแผนว่าจะให้อนุญาตเปิดได้ไหม ต้องนั่งแบบไหนนะครับผมบรรยากาศงานช้างสุรินทร์ ชมบรรยากาศ ทีมพยาบาลอนามัยเฉพาะ ฝ่ายปกครอง มาเตรียมงานนะครับผม เตรียมงานกันเช้านี้นะครับผมมาดูงานกัน ว่าจะอนุญาตให้เปิดไหม พี่มาจากบ้านไหนพี่
ค่ะมาจากบ้านคุณสารค่ะ
อำเภออะไรเนาะ
อำเภอปราสาทจ้ะ
อ๋อผมอยากเจออำเภอปราสาทนานแล้ว
ค่ะเพิ่งนี่แหละโควิดก็เลย
อำเภอปราสาทไม่เห็นมันอยู่ไหนเนาะอยู่ไหน
ไม่ค่อยได้โทรกันนะ
นี่อะไรพี่เนี่ย
อันนั้นเขาเรียกว่า ย้ายใน อันนี้เนาะกีชาติมีเฮาไว้มั้ย เอา ไอ้ก็เรียกเตานะแต่อันนี้มันใหญ่ไง เส้นใหญ่
อะไรพี่ คืออะไร
มันคือ ถ้าเกล็ดเต่าบ้านเราก็จะเรียก
เกล็ดเต่าเนาะคล้ายๆเต่า
จ้าเกล็ดเต่าค่ะนั่นแหละมันจะ
อันเนี้ยเหรอ
อันนี้จะบัญชัวค่ะ
จากบุญชัวคืออะไร
จะบัญชัวจะบัญชัว
ภาษาไทยด้วย
เต่าเองจะบัญชัวพระเส้นเต่าเอง
จับบัญชัวคืออะไร
เป็นแทงตรงตรงแทงตรง
ตายตรง
อะไรเนาะลายเอ้ยเนาะนี่ ด้วยภาษาไทย
คนไทยเขาไม่รู้จับบัญชัวคือ
ไม่เหมือนลายพี่เหมือนลายน้ำไหลเหมือน
อะไร ลายตรงเหรอ
ค่ะค่ะลายตรงอะค่ะ
ลายตรงเนาะสองกี่ตะกอสองตะกอหรืออะไร
มันเป็นลายโบราณน่ะ สามตะกอจ้าจ้า
สามเหรอ คุณยายขายเท่าไหร่สามตะกอตัวนี้
สามตะกอตัวนี้ขาย1,300จ้า
1,300นะโอ้ยขายถูกแท้
จ้า 1,300หนูมาบ้านๆค่ะ
อันเนี้ยพื้นเนี่ยน่ะเหมือนกัน
คืนนี้เหมือนกันจ้าไม้บ้านนะคะ
สี
จับได้เลย
อะไรเนี่ย ชอบลื่นไหมบ้านเนาะ
จ้า จ้าไม้บ้านจ้า
ไหมบ้านขาย1,300เองเหรอ
ค่ะ
อันเนี้ยเหมือนกัน
คุณยายแกโทรจ้าเหมือนกัน
อ๋อคุณยายทอเนาะ 1,300
จ้า 1,300
อ๋อสีเขียวอยากได้สีเขียวก็มีเด้อ
คุณยายแกฝากมาขา ยให้คุณยาย
ในคนดูในช่องเขาจะได้รู้ว่ามันลายอะไรเงี้ยพูดแต่ภาษาเขมรเราไม่รู้เรื่อง
ค่ะ พูดแต่ภาษาเขมร
อันเนี้ยลายอะไรอ่ะเนี่ย
อันปรมค่ะ
อันปรมขึ้นลื่นเลยชา
ลายของ
ลายโบราณเนาะอันปรม
ก้าของจังหวัดสุรินทร์จ้ะอันปรม
เนี่ย ลายโบราณอันปรม
ลายโบราณเลยจ้ะ
อันปรมของแท้เท่าไหร่คุณยายอันปรม
อันปรมขาย1,300เหมือนกันจ้า
1,300เนาะ ไม่แพง
ไม่แพงจ้าสวยๆอันนั้นมันก็แทบคล้ายอันนี้ราคาเรียกแค่เหมือนกันเพราะมัน
สวยๆ อันนี้เรา แต่ลายมันเล็กเนาะ
จ้าอันนั้นเล็กกว่าตัวนี้มันจะมีสามสีสามสีตัวนั้นมีแค่สองสีสีขาวกับสีดำ
เล็กกว่าอ๋อ อันนี้เนี่ยลายคนที่แก่ที่บ้านใส่
ค่ะ
<laughs> เอาตัดกระโปรงวีเนาะ
จ้าไว้ตัดเสื้อ
มันเนื้อมันแน่นๆน่ะเนื้อแน่นๆน่ะ
ตัดเสื้อตัดกระโปรงได้
ลายอะไรพี่อะไรเรียกลายอะไรนะ
ยายสคูลค่ะซิมค่ะโอ้ยสาคู
สาครู
ค่ะแล้วก็เรียกสคูสคูสาคู
ลืมชื่อเหมือนกันสาคูโบราณ
สา
คุณยายขายให้
คุณยายฝากมาขาย
ขายให้คุณยายคุณยายขายให้คุณยายค่ะ
คุณยายฝากมาขาย
คุณยายฝากมาขา
จากอำเภอปราสาท
ย จากอำเภอปราสาทค่ะ
ได้ยินข่าวว่าปราสาทชนะรางวัลที่หนึ่งลายขอเจ้าใช่ไหม
ค่ะได้รองอันดับหนึ่ง
ใช่เหรอไม่ใช่ที่หนึ่งเหรอ
วันนั้นมารองอ่ะรอง
รองเหรอขวาวไม่ใช่รองเหรอ
ก็จะมีสองเนาะเราจะได้สองรางวัล
ปราสาทได้สองรางวัลพูดง่ายเถอะ
จ้ะ
เนี่ยนะนี่เรา
อันนี้เขาเรียกกระนิวอะค่ะ
กีตะกอ
มันเหมือนกับควันกันสามตะกอจ้ะ
อันนิวคืออะไรภาษาไทย
ยายกระนิวซาเซียมกิชาโอย
เขียว
ที่เอาไหมมาควันกันสองสีอะค่ะมันทำยากพวกนี้น่ะ
ควันเรียกว่าควัน
เท่าไหร่เท่าไหร่
แล้วมันจะเป็นเหมือนลื่นตัวนี้1,400จ้า
กี่ตะกอนะ
สามตะกอค่ะ
สามตะกอหมดเนาะ
ค่ะสามตะกอหมดเลย
มาใครจะฝากเบอร์โทร
ไม่มีสองตะกอ
ใครจะรับคุยเวลาเขาโทรมาหา
อนุค่ะ 061
เบอร์โทร ศูนย์อะไรนะ
061
061
431
431
3235 ค่ะ
3235ชื่ออะไรพี่
ชื่อการค่ะ
จากอำเภอปราสาทเนาะ
จากอำเภอปราสาท
ปราสาทมันมีอะไรเที่ยวนะเต่าอะไรนะ
เต่าเสเรนค่ะ
อ๋อไปมาแล้ว
ค่ะ
แต่พาเขาแพงนะตอนนั้นเนาะ มีแต่ลายแน่นๆเลย <laughs> เขาเอาคัดเกรดมาแล้วเนาะ
ค่ะเขา ขึ้นชื่อแล้วเขาก็ ค่ะ
หน้าที่เที่ยวของปราสาทอีกที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ใครว่างก็ไปเที่ยวได้เนาะ
จ้าเที่ยวได้ชมได้
แต่ผ้าไหมก็สั่งกับพี่นะ <laughs> แต่ได้ราคาถูกต้องสั่งที่นี่
ค่ะ
ไหมบ้านคุณยายฝากขาย
ค่ะไหมบ้านคุณยายฝาก
คุณยายฝากขาย กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ